หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมของเราเลยก็ว่าได้ และมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่ออนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราว่าในตอนนี้สโมสรของเราที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนปัจจุบันและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของทางซันเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกำลังมีการหารือร่วมกันกับตัวของทางสล็อตในการจะตบรางวัลให้กับผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขานับตั้งแต่เข้ามากุมบังเหียนในทีมแอนฟิลด์ของเรา ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วตอนที่ทางสล็อตย้ายจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเรา เพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังมีการตั้งข้อสงสัยถึงความสามารถของเขาเลยด้วยซ้ำไป แต่ตัวของทางสล็อตเองก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วถึงฝีไม้ลายมือของเขา หลังจากช่วยให้ทีมผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันซีซั่นที่ผ่านมา และในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ เขาก็นำทีมเก็บชัยชนะได้ 100%เต็มในช่วง 3 เกมแรก แถมยังเป็น 3 เกมที่เรียกได้ว่าสุดหินกันเลยทีเดียว ตั้งแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางบอร์นมัธที่เป็นหนึ่งในสโมสรที่มักจะทำผลงานได้ดียามที่เผชิญหน้ากับทีมของเรา หรืออีก 2 เกมที่ใครๆต่างก็บอกกันว่าเป็นนัดสุดหิน ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปเยือนทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คหรือกลับมาลงเล่นในทีมแอนฟิลด์ของเราเผชิญหน้ากับอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์อย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่เราก็ผ่านเกมเหล่านี้มาได้ทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่าตัวของทางสล็อตจะยังเหลือสัญญาอีก 2 ปี จากการที่เขามีการจรดปากกาเซ็นสัญญากับทีมของเราเอาไว้ยาว 3 ปีด้วยกัน ตอนที่เขาย้ายมาจากทางเฟเยนูร์ดดังกล่าวข้างต้น แต่ผู้บริหารทีมก็เชื่อมั่นว่าในตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมาะสมที่เราควรจะตอบแทนความไว้วางใจในตัวของทางสล็อตด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอยู่กับทีมต่อไปในระยะยาว และจะมีการปรับปรุงสัญญาฉบับเดิมให้ดีขึ้นกว่านี้อีกด้วย โดยสื่อที่ออกมารายงานข่าวเรื่องนี้ก็มีทั้งทาง Anfield Watch ซึ่งเป็นสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะ หรือแม้กระทั่งทาง Indy Kaila News ก็มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ข่าวเจาะพิเศษเราเข้าใจว่าเมื่อวันศุกร์ที่ 5 กันยายนในปี 2025 เวลา 10 โมง ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีการเปิดการพูดคุยกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเพื่อการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลต่อไป อินดี้ไคล่านิวโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ของพวกเขา แหล่งข่าวได้กล่าวว่าทางอาร์เนอร์สล็อตเองรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ และเขาเองก็มีความกระตือรือร้นที่จะอยู่กับทางสโมสรต่อไปด้วย นั่นถือได้ว่าเป็นข่าวที่ดีอย่างยิ่งสำหรับแฟนบอลของลิเวอร์พูล ทางสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกเองก็ให้ความชื่นชมในตัวของทางสล็อตมาอย่างยาวนานจากงานสุดยอดที่เขาได้ทำเอาไว้กับทางลิเวอร์พูล ดังนั้นเรื่องนี้จะกลายมาเป็นข่าวร้ายสำหรับสโมสรจากประเทศเยอรมัน ตัวของผู้จัดการทีมเองก็ได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะมีการเสริมนักเตะระดับอีลีทเข้ามาเพิ่มเติมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของเขาในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็ดูหนึ่งในข่าวดีที่เชื่อมโยงกับทีมของเรากันไปแล้ว เราจะกลับมาดูอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเกิดเหตุการณ์พลิกผันมากมายเกี่ยวกับตัวชีวิตของเขาเอง นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เจ้าตัวแทบจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากมายนักตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางม้าลายยูเวนตุสมาอยู่กับทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 12.5 ล้านปอนด์ เคียซ่าได้ลงสนามตลอดรอบปีที่ผ่านมารวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 14 เกมเท่านั้น จนตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่สุดท้ายมันก็คือตัวของทางนักเตะเองที่ตัดสินใจขออยู่ต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งภายในทีมของทางสล็อตต่อไป แม้ว่าเขาจะถูกตัดชื่อออกจากเกมการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเพื่อเปิดทางให้กับดาวรุ่งพุ่งแรงขึ้นมาอย่างทางริโอเอ็นกูโมฮาติดทีมไปลุยการแข่งขันรายการดังกล่าวแทนก็ตาม ล่าสุดก็มีการเปิดเผยออกมาจากทางนิโคโรเซียร่านักข่าวชาวอิตาเลียนคนดังจากประเทศบ้านเกิดของตัวเคียซ่าเองที่มีการระบุชัดเลยว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมีการตอบปฏิเสธข้อเสนอจากทีมนิรนามไปอย่างน้อย 2 ทีมจากเกาโชเซียอาซึ่งแม้จะไม่มีการระบุชื่อออกมาแต่หลายฝ่ายก็คาดการณ์กันว่ามันน่าจะเป็นทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานและทางอัสซูล่านาโปลีที่พวกเขาทั้งสองทีมต่างก็เคยตกเป็นกระแสข่าวกับนักเตะรายนี้ของเรามาตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์นี้นั่นเอง แม้ว่ามันจะมีข้อเสนอเข้ามาบ้างแต่ทางลิเวอร์พูลก็พิจารณามาโดยตลอดว่าเฟเดริโก เคียซ่าคือนักเตะที่พวกเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวออกไปเซียร่าโพสต์ยืนยันผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของเขา สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองได้ตอบปฏิเสธการทาบทามจาก2สโมสรของเวทีกัลโช่เซเรียอาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและยังมีข้อเสนอจากสโมสรในประเทศตุรกีอย่างทางเบซิกตัสที่มีการขอยืมตัวเขาพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ในตอนนี้เรียกได้ว่าโดดเด่นฉายแสงมากที่สุดคนหนึ่งภายในทีมของเราเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีนั่นเอง หลังจากเขาถูกทางอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราจับมาลงเล่นเป็นแบ็คขวาจำเป็น และเจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้วางใจด้วยฟอร์มการเล่นระดับสุดยอด masterpiece กันเลยทีเดียว เมื่อเขาสามารถคว้ารางวัล Man of the Match มาครองได้ถึง 2 เกมติดต่อกัน ทั้งในนัดที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเกมที่เฉือนทางอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่งด้วย ในตอนนี้เราก็ได้เห็นตัวของทางโซบอสไลเดินทางไปรับใช้ทีมชาติฮังการีของพวกเขา และจะมีโปรแกรมการลงสนามในคืนวันนี้ ที่ซึ่งเขาจะต้องมาเผชิญหน้ากับทีมชาติโปรตุเกสซึ่งมีทางคริสเตียโนโรนัลโด อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นจอมทัพ นั่นจึงทำให้ตัวของทางโซโบมีการออกมายอมรับเลยว่าโรนัลโดนี่แหละคือฮีโร่ในดวงใจของเขาตั้งแต่สมัยที่เจ้าตัวยังเป็นเด็ก มันมีความหมายกับผมอย่างมากเลยนะ โซบอสไลกล่าว ผมเคยลงเล่นเผชิญหน้ากับนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมาย แต่ผมไม่เคยลงเล่นเจอกับเขาเลยนะ ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมก็เชิดชูโรนัลโดเป็นไอดอลของผมมาโดยตลอด ดังนั้นท้ายที่สุดช่วงเวลานี้มันก็มาถึงนะ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมาก ทั้งนี้นอกจากการออกมายอมรับตรงๆของทางโซบอสไลน์ดังกล่าวข้างต้นแล้ว ทางเบนบ็อกซ์นักข่าวสายหงส์คนดังจากทางแอนฟิลด์วอชก็มีการนำเสนอภาพย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อปี 2009 ในตอนนั้นโซบอสไลน์ยังทำหน้าที่เป็นเพียงแค่บอลบอยเท่านั้น และเขาก็ได้เข้าร่วมเฟรมกับทางโรนัลโดในการถ่ายภาพก่อนเกมการแข่งขัน วันพรุ่งนี้โดมินิกโซบอสไลจะได้เจอหน้ากับทางคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งบ็อกซ์โพสต์เอาไว้ผ่านหน้าเพจ X ของเขาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ในหนนี้เขาจะลงสนามในฐานะกัปตันทีมชาติของเขาเอง และในฐานะแชมเปี้ยนของศึกพรีเมียร์ลีก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 ในตอนนั้นเขายังเป็นเพียงแค่บอลบอยเท่านั้นที่ยืนอยู่หน้าทางราอูลไมเรเรส ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับตัวของทางเวอร์กิลฟานไดปะกหลังกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อทางวิลเลียมทเวอดีตต้นสังกัดเก่าของทางฟานไดสมัยที่เจ้าตัวยังเป็นดาวรุ่งอยู่ในอะคาเดมี่ของพวกเขา ก็มีการประกาศเปลี่ยนชื่อสแตนหนึ่งของพวกเขาให้กลายมาเป็นชื่อของทางฟานไดเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ตัวเขานั่นเอง หากเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทางฟานไดก็มีการเปิดตัวรายการ Virgil Legacy Trophy ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เยาวชนวัยรุ่นชุดอายุไม่เกิน 13 ปีในระดับนานาชาติ ซึ่งเป็นรายการแข่งขันที่จัดขึ้นที่สนามซ้อมของสโมสรเก่าของเขาอย่างทางวิลเลียมทเว การแข่งขันดังกล่าวนั้นมี 16 อะคาเดมี่ชั้นนำทั่วทวีปยุโรปเข้าร่วม โดยแบ่งการแข่งขันเป็นรอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กันยายน โดยรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่สนามคอนนิงวิลเลียมทเวสเตเดียม แล้วดูเหมือนว่าเสียงชื่นชมนั้นก็หลั่งไหลมาสู่กัปตันทีมของทางลิเวอร์พูลของเราอย่างต่อเนื่อง และจากความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างตัวของทางฟานไดค์กับต้นสังกัดเก่าของเขานั่นเอง ก็ทำให้ทางวิลเลียมทเวมีการประกาศตั้งหนึ่งในชื่ออัฒจันทร์ฝั่งเยาวชนของพวกเขาเลยว่าเวอร์กิลฟานไดค์ทริบูนอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นเกียรติให้กับหนึ่งในแข้งคนสำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขา พิธีเปิดสแตนดังกล่าวข้างต้นนั้นจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่ศูนย์ฝึกเยาวชนวิลเลียมทเวอะคาเดมี่โดยมีนักเตะเยาวชน โค้ชผู้บริหารสโมสร และครอบครัวของทางฟานไดค์เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดตัวอัฒจันทร์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่พร้อมป้ายเป็นที่รำลึกถึงเขา โดยอัฒจันทร์เวอร์กิลฟานไดค์ทริบูนนั้นสามารถจุผู้ชมได้ 200 ที่นั่ง มีหลังคาและมุมมองที่ปรับปรุงให้เหมาะกับการแข่งขันในระดับเยาวชนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ป้ายยังมีการสลักลายเซ็นและเหตุการณ์สำคัญในอาชีพของเขา โดยด้านหน้าของทางอัฒจันทร์ก็ยังมีการประมวลภาพเส้นทางอาชีพของทางฟานไดค์ตั้งแต่เขาอยู่กับทีมเยาวชนของทางวิลเลียมทเวจนก้าวขึ้นมาเป็นปราการหลังตัวกลางหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดในโลก แล้วหลังจากที่เขาอยู่ในงานเปิดตัวอัฒจันทร์นี้ทางฟานไดค์ก็มีการกล่าวเอาไว้อย่างลึกซึ้งดังต่อไปนี้ครับ มันทำให้ผมภูมิใจมากกับอัฒจันทร์ที่อะคาเดมี่เยาวชนถูกตั้งตามชื่อของผม วิลเลียมทเวมีบทบาทสำคัญอย่างมากในชีวิตและการพัฒนาของผมตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเตะดาวรุ่ง ฟานไดค์กล่าว การที่คุณได้รับการยกย่องแบบนี้มันมีความหมายต่อผมและครอบครัวของผมเป็นอย่างมากเลยนะ มันเป็นเกียรติอันพิเศษ และผมก็ซาบซึ้งในความอบอุ่นและความผูกพันที่ยังคงมีอยู่กับสโมสรแห่งนี้ด้วย เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อีซักที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสนนราคา 125 ล้านปอนด์แต่สิ่งที่ใครหลายๆคนเป็นกังวลใจก็คือเรื่องของสภาพความฟิตของเขาแต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางอีซักลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกในช่วงซัมเมอร์นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างการที่เขาไปช่วยให้ทีมชาติสวีเดนสู้ศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก นั่นคือเกมการแข่งขันที่พวกเขาลงเผชิญหน้ากับทางทีมชาติโคโซโวเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยที่ทางยอนดาวทอมมัสสันนายใหญ่ของทางทัพทีมชาติสวีเดนตัดสินใจส่งตัวของทางอีซักลงสนามมาเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 72 ของการแข่งขัน ทว่าสถานการณ์ของพวกเขาตอนที่ทางอิซักลงสนามมานั้น ทีมชาติสวีเดนก็ตามหลังโคโซโวอยู่ 2 ลูกอยู่แล้ว และแม้ว่าทางอิซักจะได้อยู่ในสนามราว 18 นาที แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะพลิกเกมกลับมาได้ แต่อย่างน้อยที่สุดการที่เราได้เห็นเขากลับมาลงสนามในแมตช์การแข่งขันจริงอีกครั้ง ก็เป็นสัญญาณที่ดีเกี่ยวกับสภาพความฟิตและความพร้อมของเขาก่อนที่จะเดินทางกลับมาสู่สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรา ที่มีโปรแกรมการแข่งขันในเวทีพรีเมียร์ลีกรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ กับการที่เราจะต้องยกพลบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ อย่างไรก็ตามมันก็มีการเปิดเผยอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญสำหรับการลงสนามของทางอิซักเมื่อค่ำคืนนี้ด้วย เมื่อเขาก็มีจังหวะเข้าไปปะทะกับทางฟีดาอาริติผู้เล่นของทางโคโซโวและถูกจับภาพได้ว่ามันมีการดึงเสื้อของกองหลังรายนี้ ระหว่างที่พวกเขาทั้งสองคนมีปากมีเสียงกัน สุดท้ายผู้ตัดสินก็มีการชักใบเหลืองเป็นการเตือนกับตัวของทางอิซัก เพราะว่ามันก็มีบางคนที่มีการตั้งข้อสังเกตเลยว่า หากเขาสามารถจะห้าวได้ขนาดนี้ เรื่องของสภาพความฟิตของเจ้าตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาใด ๆ อีกแล้วนั่นเอง ในๆก็พูดถึงหนึ่งในนักเตะหน้าใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราแบบสดๆร้อนๆกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาเองก็เพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราในช่วงต้นซัมเมอร์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคาในเบื้องต้น 100 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก 15 ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันอยู่ที่ตัวเลข 115 ล้านปอนด์ ในตอนนั้นเขาเองสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา และก็แพงที่สุดในเกาะอังกฤษอีกด้วย ก่อนที่สถิติดังกล่าวข้างต้นจะเพิ่งถูกทำลายลงไปหลังจากการย้ายทีมของทางอีซักมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรานั่นเอง แม้กระนั้นในช่วงการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของเวียตกับทางลิเวอร์พูลก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและหลายๆคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปในทำนองที่ว่ามันยังไม่สามารถที่เขาจะดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองเหมือนสมัยที่ลงเล่นให้กับทางเลเวอร์คูเซ่นออกมาได้ เพราะว่านั่นก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับเกมการแข่งขันที่ทางเวียตเพิ่งจะลงสนามให้กับทีมชาติเยอรมันคว้าชัยชนะเหนือทางทีมชาติไอร์แลนด์เหนือมาได้3-1 ซึ่งนอกจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมแล้วเขาเองก็ยังทำไป1ประตูจากลูกฟรีคิกอีกด้วย นั่นจึงทำให้หลังเกมนักข่าวเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเจ้าตัวถึงประสบการณ์การค้าแข้งในเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกของเขาว่าเจ้าตัวรู้สึกอย่างไรกันบ้าง มันเป็นลีกใหม่นะและก็เป็นรูปแบบการเล่นฟุตบอลที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยละเวียตกล่าว แต่แน่นอนว่าผมมีความสุขอย่างมากที่ได้มาอยู่ที่นี่นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะยิงประตูแรกของผมกับสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลได้เมื่อไหร่กันแต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในการแข่งขันนัดต่อไปเลย แต่ท้ายที่สุดยังไงเสียมันจะต้องมาแน่ในสักจุดหนึ่งนะ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับกลับมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่งของสื่อแทบทุกสำนักกันเลยทีเดียว หลังจากเราได้เห็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้ พวกเขาก็มีความพยายามในการเดินเรื่องฟ้องศาลอนุญาโตตุลาการเกี่ยวกับเรื่องกฎการทำธุรกรรมระหว่างบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือ APT ของทางพรีเมียร์ลีกว่ามันเป็นการขัดขวางการแข่งขันกันอย่างเป็นธรรม แต่ท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นไปแล้วว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งจะมีการออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการยกเลิกการฟ้องร้องดังกล่าวข้างต้น และจะไม่มีการดำเนินการในเรื่องนี้อีก แถมยังมีการระบุเอาไว้ในแถลงการณ์ดังกล่าวข้างต้นด้วยว่า พวกเขายอมรับอำนาจของพรีเมียร์ลีกและการบังคับใช้กฎ APT ในครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งแม้ว่าในครั้งนี้หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่ถึงขั้นที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไปปราชัยในการตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการ แต่การที่พวกเขายอมถอยร่นออกมาเช่นนั้น มันก็ไม่ต่างกับการแพ้คดี เพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องถูกบังคับใช้ตามกฎนี้ที่พวกเขาไม่เห็นด้วยมาก่อนเลย เพราะมันเป็นผลกระทบในเชิงลบที่จะส่งผลกระทบต่อพวกเขาตามมาเกี่ยวกับคดีที่มีความเกี่ยวข้องนั่นเอง แถมล่าสุดนอกจากแถลงการณ์ของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังกล่าวข้างต้นแล้ว เราก็ได้เห็นทางพรีเมียร์ลีกเองมีการออกมาแถลงการณ์ถึงเรื่องดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันอย่างเป็นทางการแล้วอีกด้วย พรีเมียร์ลีกและทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บรรลุข้อตกลงยุติคดีความที่สโมสรยื่นต่ออนุญาโตตุลาการเมื่อต้นปีนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎการทำธุรกรรมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือ APT ของพรีเมียร์ลีกส่งผลให้ทั้งสองฝ่ายยุติกระบวนการทางกฎหมายแล้วแถลงการณ์ของทางพรีเมียร์ลีกระบุ ข้อตกลงนี้ถือเป็นการยุติข้อพิพาทระหว่างทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับกฎ APT โดยเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่ากฎ APT ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นมีผลบังคับใช้อย่างถูกต้อง และจะมีผลผูกพันกับพวกเขาด้วย ทั้งพรีเมียร์ลีกและสโมสรได้ตกลงเพิ่มเติมว่าจะไม่มีการออกมาให้ความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราได้เห็นแถลงการณ์ของทางฝั่งพรีเมียร์ลีกกันไปแล้ว อีกหนึ่งผลกระทบที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ คดี 115 ที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกพรีเมียร์ลีกยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมตอนแรกทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงมีการยื่นฟ้องเกี่ยวกับกฎ APT ดังกล่าวข้างต้น เพื่อหวังที่จะสกัดทั้ง 115 ข้อหาที่พวกเขาโดนทางพรีเมียร์ลีกกล่าวหามานั่นเองแต่ท้ายที่สุดเมื่อพวกเขาต้องยอมรับอำนาจของพรีเมียร์ลีกและกฎ APT ดังกล่าวข้างต้น จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่คดี 115 ข้อหานั้นจะกลับตามมาเล่นงานพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องดังกล่าวข้างต้นก็ได้รับการยืนยันจากทาง Daily Express และอีกหลายสื่อของประเทศอังกฤษที่มีการโหมกระแสข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่า การตัดสินน่าจะมีขึ้นภายในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ หรืออย่างช้าก็น่าจะจบลงภายในเดือนตุลาคม ซึ่งข้อหาทั้งหมดที่พวกเขาต้องเผชิญนั้นเกิดจากการกระทำความผิดระหว่างปี 2009 ไล่เลียงมาจนกระทั่งถึงปี 2018 โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 5 หมวดความผิดด้วยกัน ประเด็นหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือการให้ข้อมูลด้านการเงินที่ไม่ถูกต้อง หรือพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการตกแต่งบัญชี ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างฤดูกาล 2009 ถึง 2010 ไปจนกระทั่งฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ซึ่งในส่วนนี้พวกเขาถูกกล่าวหาไปทั้งสิ้น 54 คดี ขณะเดียวกันมันก็มีอีก 14 ข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับการไม่ให้รายละเอียดที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้เล่นและผู้จัดการทีมในช่วงเวลาเดียวกัน ส่วนข้อกล่าวหาที่เหลือก็มี 5 กรณีที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามกฎของทางยูฟ่าเรื่องแฟร์เพลย์ทางการเงิน ในระหว่างฤดูกาล 2013 ถึง 2014 จนกระทั่งถึงฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และอีก 7 กรณีเป็นการละเมิดกฎเพื่อการทำกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นระหว่างฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ไปจนกระทั่งถึงฤดูกาล 2017 ถึง 2018 ส่วนอีก 35 ข้อกล่าวหาที่เหลือเป็นเรื่องการไม่ความร่วมมือกับการสืบสวนข้อเท็จจริงของทางพรีเมียร์ลีกรวมเป็นทั้งสิ้น 115 คดี ซึ่งเราจะได้รับทราบผลการตัดสินคดีทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ในอนาคตอันใกล้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ